สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องคำอธิษฐานของพระเยซู มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 13 ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ และ
นั้น
นั้น
และ
และขอทรง
และขออย่า
และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ และฤทธิเดช และพระสิริของพระองค์
เป็น
เป็น
เป็นของ
เป็นของพระองค์สืบๆ ไปเป็นนิจ อาเมน ขอบคุณครับ